แล้วยังไปหาว่าเขาเป็นของปลอมอีกอะไรอ่ะ คนที่มาพูดเมื่อวันก่อนเนี่ยเป็นกรรมการนะคะในโรตารี่ด้วยค่ะที่เขาโพสต์นะคะแล้วก็มีหนังสือออกมาแล้ววันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าจะปลอมตรงไหนอะ อะไรคือปลอม คำว่าขอโทษจะไม่ออกจากปากพวกคุณเลยไม่มีสักคำเลยขอโทษทางสโมสรไม่มีเลย เออปล่อยเขาเถอะค่ะ อืม เขาบอกว่าคนโพสต์ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็นั่งประชุมกันไหมคะ เออ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาก็อธิบายชัดเจนแล้วนี่ว่าเขาไม่อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณไม่ใช่แขกรับเชิญคุณเป็นผู้ติดตามเขาก็อธิบายชัดนะ ต้องให้เขาทำคลิปออกมาพูดเลยเหรอ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในงานนะ ไม่ได้เหมือนบางคนบอกว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ถือกระเป๋าวิ่งจูดออกไปแล้วก็อยู่ในตรงนั้นไม่ใช่นะ เออ ซึ่งต้องไปแปลไทยเป็นไทยบอก เอาอย่างนี้ค่ะ คนที่คุณเอาเขาไปแขวนหน้า เฟซบุ๊ก คุณเนี่ย หน้าแอปฟ้าคุณเนี่ย ที่เขาไปงานกับเราเนี่ย โอ้โหไม่อยากจะพูดถึงตำแหน่งงานเขาเลยว่าเขาเป็นใคร คนที่คุณเอาคนที่คุณเอารูปเขาไปแขวนน่ะ อ๋อไม่อยากจะบอกเลยว่า อ๋อเขาแจ้งความแน่นอนค่ะ คุณเอารูปเขาไปแขวนน่ะ อืม อย่าลบนะน่าจะลบไม่ทันแล้ว นะคะ คุณคิดว่า เอฟ ซี ต้นอ้อเนี่ยกระจอกกระจ่อยงอกง่อยเหมือนแบบ ที่คุณคิดเหรอ ใช่ค่ะพี่เอ็มบอกได้เลยว่าคุณกราบเท้าเขาแน่ พี่เอ๋แจ้งแน่นอนค่ะ
ไม่ใช่เอ๋นี้นะคะ
ไม่ใช่เอ๋นี้นะคะคุณพี่เขาแจ้งแน่นอนค่ะ นะคะ รู้หรือยังว่าเขาทำงานอะไรที่ไหน โอ้โห ถ้ารู้นี่คือแบบ โอ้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 เลยอะมึงเอ้ยโอ้เลยอะไปเช็คประวัติเขาก่อน
ก่อนจะแขวนใครเช็คก่อน
ก่อนจะแขวนใครเช็คเขาก่อน อ้อบอกพี่เขาแล้วว่าอย่ายอมนะคะ พูดได้ไหมโคตรเซอร์ไพรส์เลยอ่ะโคตรเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
อย่าพูด มันตื่นเต้นมันจะเซอร์ไพรส์เอาไปไหน
เออ แบบ
ผู้หญิงสวย อืม
มึงรู้ก่อนว่าเขาเป็นคนของใคร
แรง
<laughs> อุ้ยขนลุกเลยอ่ะคุณคิดว่าคนที่เป็น เอฟ ซี อ้อเนี่ยกระจอกเหรอคะ คุณคิดว่าคนที่เป็น เอฟ ซี อ้อเนี่ยแบบจนกระจอกเหยียดเขาเหรอคะ ไม่ใช่นะ ตอนที่อ้อรู้ว่าเขาเป็น เอฟ ซี อ้อดีใจทุกคนอ้อไม่เคยรู้หรอกว่าฐานะเขาเป็นยังไง เขาทำงานอะไร นะคะ แต่พอรู้แล้วแบบเฮ้ยเฮียเราแบบเฮ้ยมีคนระดับนี้เป็น เอฟ ซี เราเลยเหรอวะ ทอนไซบัวเลย <laughs> โอ้โห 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 นี่แทบจะไม่ต้องกรี๊ดในห้องน้ำนะ กรี๊ดออกมาในสวนสาธารณะเลยนะคะ อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอากลับไปเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวต้องพาพี่เอกไป ไปแจ้งความดำเนินคดีในส่วนของพี่เขาที่ถูกเอารูปไปแขวนนะคะ โอ้ อ้อรู้นี่อ้อยังกลัวเลยอ่ะ อืม เล่นไม่ดูคนเลยอ่ะ ก็ตามนั้นนะคะเดี๋ยวก็รู้ว่าเขาเป็นใคร เนาะ พี่เขาก็ไม่ได้เคยได้บอกสถานะเขาหรอกค่ะในทางโซเชียลมีเดียซึ่งมีแต่พวกเราที่รู้แล้วก็เห็นเห็นรูปการทำงานเขาว่าเขาอยู่กับใครอยู่ที่ไหนทำอะไร <laughs> แค่นั้นเอง เออ <laughs> โอ้ย ไม่ใช่พี่วันค่ะไม่ใช่พี่วัน เนาะ อืม อันนี้เขาของจริงค่ะเขาของจริง หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากที่คุยกับแกได้คุยแล้วใช่ไหม ของแท้อีหลีอันนี้นี่ เขาคงเห็นแกแต่งตัวแบบธรรมดาธรรมดา แบบ เออแบบบ้านๆอะไรอย่างนี้นะ เขาก็เลยคิดว่าแบบเอาเขาไปแขวนแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ทอนสิบัวเลย ทอนสิบัวเลย แขวนที่ไหน
มันจบไปแล้ว
เป็นคนในเฮ้ย อย่าพูดสิ
แล้วว่ามันนั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าจะอ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์ แต่ว่าเป็น
เขาไปไปแคปไว้หรือยังไปแคปไว้นะแคปหน้าโปรไฟล์แล้วก็แคปที่เขาโพสต์ให้เห็นข้อความทั้งหมดที่เขาโพสต์แคปคอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปบอกพี่เขาหน่อย นี่คือวิธีการฟ้องร้องเอาว่าฟ้องตรงก็ได้นะ เพราะว่าฟ้องตรงก็ดีค่ะมันชัดมาก แล้วแม่ หน้าที่การงานเขาแบบ ดาทำให้แล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวให้ทนายดูให้ดีกว่า ว่ายังไง ไม่เปิดค่ะไม่เปิด ไม่เปิด เพราะพี่เขาไม่ได้ต้องการเงินค่ะ พี่เขาไม่ได้ต้องการเงินสดค่ะไม่เลยเขาไม่ต้องการเงินเลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่เคยคุยโว้อวดด้วยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนทำงานกับใครให้ใครที่ไหนไม่เคยคุยค่ะ โอ้ย เสียงอะไรเสียงอัดคลิปสองคนนินทาเราอะเหรอ หลักฐานชั้นดีอะเหรอเป็นเสียงผู้หญิงนินทาเราเรื่องเปอร์เซ็นต์แบ่งเงินทุนอะไรเงี้ยเหรอ <laughs> โอ้ปล่อยเขาเถอะ ปล่อยเขาเถอะ โอ้ยเหรอคะโอ้ยเหรอคะ <laughs> มันมันน่าเชื่อถือตรงไหนอะมันเป็นคลิปเสียงที่ผู้หญิงสองคนนินทากันมันน่าเชื่อถือตรงไหน ฮะ โอ้ยทำไมเขาไล่อย่างนั้น โอ้ย <laughs> กูยังทำ
เวอร์เสียงแล้ว อืม อืมอืมไม่ดัดจริตปลอมเลยค่ะ
ดัดจริตไม่พอทำไม่ได้ เอานะ เอาเป็นว่าเอารู้หมดแหละเอออยากจะพูดอะไรพูดไปเลยค่ะตามสบาย นะอ่ะวันนี้ไปยื่น พรุ่งนี้นะคะยื่นรายที่สองนะคะเก้าสิบเก้าเอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบเก้ากรัม ยี่สิบเก้ากรัมแต่ตอนนี้เธอยังไม่หยุดโพสต์ก็จะฟ้องเพิ่มค่ะ หนึ่งกรัมเท่ากับหนึ่งคดีนะคะสอบทนายมึงสอบจนหู จนเหนื่อยอ่ะบอกเลยสอบพยานจนเหนื่อยอ่ะ คนที่สองมาแล้วนะคะพรุ่งนี้ยี่สิบเก้ากรัมและคนที่สองก็จะฟ้องเพิ่มอีกยังไม่รวมกับคลิปออกรายการนะคะต่างหากนะคะ ทุกวันนี้เธอยังโพสต์หน้าอ้อลงฉ่ำๆนะคะ ก็มีหน้าล่ะ ก็มีหน้าล่ะอย่างเงี้ยถึงโดนเขาหลอกง่ายๆแบบเนี้ย ไม่รู้เรื่องเลย การที่คุณเอาหน้าดิฉันไปลงโพสต์เนี่ย นะ มันเข้าเต็มๆโดยที่อ้อไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะ มันเข้าเต็มๆโดยที่อ้อไม่ต้องทำอะไรเลย หลักฐานแบบไม่ต้องไปค้นหาอะไรแล้ว
มันสแกนแบบไปได้
อ๋อไม่รับกระเช้าค่ะ
อย่างที่สุด
ไม่รับค่ะ เขามีความรู้หรือเปล่าอ้อไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีความรู้ไหมเขาไม่ไม่รู้จักว่า พี ดี พี เอ เหรอคะ เขาไม่รู้จักจริงๆเหรอ
มีสั่งเรียนยุ
เขารู้จักไหม พี ดี พี เอ เขารู้จักไหม
โอ้ ใช่ถึงตัวนี่ พูดพูด
คนนึงน่ะไม่ไม่โพส